มาแล้วค่ะทุกคน ตื่นเต้นมาก ๆ เลยสำหรับหลาย ๆ คนนะคะ ที่รอคอยเซรั่ม Miracle One ขนาด 30 ml วันนี้จะบอกว่าของเข้าไทยแล้ว ตื่นเต้นสุด ๆ นะคะ เพราะว่านี่คือการอดทนรอคอยที่ยาวนานมาก ๆ หลายคนอยากได้มาก แล้วก็inbox กันมาท่วมท้นถล่มทลายนะคะ เราก็ทนเสียงเรียกร้องไม่ไหวนะคะ จัดเซรั่ม Miracle One ขนาด 30 ml มาให้แล้วจ้ะเดี๋ยวเรามาดูโฉมหน้าไปพร้อม ๆ กันเลยนะคะ นี่เลยทุกคนสวยมาก จะบอกว่าทุกอย่างนะคะออกแบบดีไซน์มาแบบพิเศษ exclusive สุดๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันว่าน้องจะเป็นยังไงนะ สวยถูกใจแน่นอนบอกเลย นี่ไง เป็นไงล่ะ ด้านนอกเป็นอลูมิเนียมเกรดพรีเมียมค่ะทุกคนที่ไม่ใช่แค่อลูมิเนียมธรรมดานะคะ แต่เป็นเกรดที่ใช้ในส่วนของสกินแคร์โดยเฉพาะนะคะทุกคน และที่สำคัญเนี่ยเปิดเข้าไปปุ๊บเนี่ยด้านในนะคะจะเป็นหัวสเปรย์แบบนี้ดีไซน์ออกแบบมาเพื่อที่ให้หัวสเปรย์เนี่ยเขาละเอียดมากๆละอองละเอียดนะคะสเปรย์ไปปุ๊บเนี่ยซึมวาบเข้าผิวเลยทันที และที่สำคัญนะคะ ดีไซน์ออกแบบมาในรูปแบบของแก้วแบบนี้นะคะ เพื่อเก็บกักความเสถียรของสารสกัดได้เต็ม 100%นะคะ และใช้หมดแล้วนะคะ ทุกคนอย่าทิ้งนะคะ สามารถ refill ได้ค่ะทุกคน เป็นขนาดพกพาที่เลิศมาก ๆ ต้องมีไว้ในครอบครองนะคะ ขนาด 30 ml และที่สำคัญรีบทักค่ะ สั่งซื้อตอนนี้นะคะ มีสิทธิพิเศษให้ด้วย จัดไปเลยค่ะ